วันนี้นำเสนอซิ่นหมักโคลนลายเกี้ยค่ะ จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ผ้าผืนนี้นะคะมี 4 ลายด้วยกันค่ะในผืนเดียวซึ่งทอไม่ง่ายเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ มือเก่าเท่านั้นค่ะถึงจะทอได้ค่ะ มาดูค่ะ หัวซิ่นนะคะเลือกใช้สีแดงค่ะ แล้วก็ตัวซิ่นนะคะ เป็นลายสลับค่ะ ในแถบเดียวกันสลับทั้งลายเครือน้อย แล้วก็ลายเครือกลางแบบนี้เลยนะคะ แถวเดียวกัน และระหว่างแถวก็สลับด้วยลายหนามเตยค่ะ 3 ลายแล้วนะคะ เครือน้อยเครือกลางหนามเตย บนตัวซิ่นเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนบริเวณเชิงค่ะ เป็นเชิงยกลายน้ำอ่างนะคะ เพราะฉะนั้นรวมแล้ว 4 ลายพอดีค่ะ ผ้าผืนนี้นะคะ นุ่งแล้วเย็นสบายค่ะ เนื้อผ้าทิ้งตัวไม่แข็งนะคะ ครินบุผ้ากาวเพื่อให้ผ้าอยู่ทรงให้คุณแล้วเรียบร้อยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ บริเวณชายทั้งสองด้านนะคะโพ้งเย็บเก็บงานแล้วก็เย็บบ่วงไว้เรียบร้อย แต่หากคุณจะนำไปตัดสำเร็จรูปคุณแกะบริเวณนี้ได้นะคะ เราไม่ได้เย็บตายไว้อะค่ะ เราเย็บสามพร้อมที่จะแกะเพื่อตัดสำเร็จรูปได้ด้วยค่ะ ผ้าผืนนี้นะคะ ภาพรวมเป็นงานสีโบราณสีเม็ดมะขามแบบนี้เลยนะคะ เป็นการทอค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าลายค่อนข้างเยอะใน 1 ผืนนะคะ ราคาเดิมค่ะ 2,200 บาท เท่านั้นค่ะ ใช้ฟืมโบราณในการทอนะคะ ขนาดของผ้าคือ 100 เซนติเมตรคูณ 180 เซนติเมตรนะคะ ตามมาตรฐานผ้าทอจากจังหวัดสุโขทัยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ